นะครับ เหรียญพุทธศิลป์ พระพุทธชินราชประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโณรุ่นปลดหนี้นะครับ วัดจุฬามณีสมุทรสงคราม สองห้าหกห้า นะครับผม จัดทำโดยหลวงพ่ออิฐนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อซาติน กระไหลทองนะครับผม นะครับ กล่องก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ข้างหลังเป็น ตราวัดจุฬามณีนะครับ นี่ครับ ของแท้จะมีตราวัดจุฬามณีนะครับ ตัวนี้ล่าสุดนะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เนื้อซาตินนะครับ เรามาลุ้นเลขกันนะครับ ตัวนี้แกะกล่องลุ้นเลขใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ลุ้นเลขกันนะครับ ตัวนี้โค้ดจะไม่ได้อยู่บนด้านล่างนะครับ โค้ดจะไม่ได้อยู่ด้านล่างนะครับ เนื้อซาตินนะครับ โค้ดจะอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ครับ โค้ดจะอยู่ด้านหลังอยู่กับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับ โค้ด หนึ่งห้า หนึ่งสองนะครับ เลขอย่างสวยครับ หนึ่งห้าหนึ่งสอง ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปลดหนี้ท้าวเวสสุวรรณข้างด้านล่างเป็นพญาปุริศาสนะครับ พญาปุริศาสเป็น อมาตย์ของท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ข้างด้านข้างจะเป็นยันนะครับ ออกแบบโดยหลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ ข้างๆเขียนปลด หนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อซาตินกระไหลทองนะครับผม พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กแต่รายละเอียด สุดยอดมากครับ รายละเอียดคือดีมากครับ พิมพ์เล็กแต่รายละเอียด สวยมากครับ ตัวนี้เป็น เหรียญหล่อสาม ประกบสามด้านนะครับ เหรียญประกบสามด้านครับ ครับข้างหลังสวยมากครับ งานละเอียดพลิ้วไหวนะครับ เหรียญหนานะครับ ด้านข้างนูนดีนะครับ นูนมากครับ นูนแบบ ทรี ดี เหมือนลอยตัวออกมาเลยครับนี่ครับ สวยครับ สวย สวยมาก สวยมากครับ เนื้อซาตินเด่นชัดครับ เด่นชัดทุกอนูครับผม นี่ครับ สวยมากๆครับ เลขสวยด้วยนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งสองนะครับผม พิมพ์เล็กนะครับ